มที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดสนามนะครับรับการมาเยือนนะครับของทางด้านทีมแกร่งนะครับเรียกว่าแกร่งได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ผลงานดีมากสำหรับทางด้านอย่างมายองกานะครับมายองกาผลงานโคตรดี 3 เกมหลังไม่แพ้นะครับตั้งแต่เริ่ม ในลีกมานะครับตั้งแต่เนี่ยฤดูกาลเนี้ยนะครับทางมายองกาฟอร์มโคตรดีนะครับมาเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดมาดริดก็มันก็ top อยู่แล้วนะในลีกนะครับมาดริด3เกมหลังชนะรวดนะครับส่วนมายองกาเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับผลงานคล้ายๆกับไอ้กิโลน่าเลยนะครับทีมเป็นทีมเล็กแต่รักษาผลงานแล้ว smooth ได้ดีค่อนข้างมากเลยสำหรับทางด้านมายองกานะครับไปดูขุมกำลังหน่อยนะครับทางด้านมาดริดนะครับก็ถือว่าได้พร้อมเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจูดเบลลิงแฮมนะครับโรดิโกบาฮิมดีอาร์ตนะครับก็จะเป็นตัวหลักๆให้กับทางมาดริดอยู่แล้วนะครับกองหลังถือว่าพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างรูดิเกอร์นะครับทิชูมินี่คนหนึ่งส่วนฝั่งทางมายองกา คนเดียวเลยนะครับเป็นทางด้านราลินนะครับแล้วก็มีทางด้านโรดิเกลสนะครับลงมาจากการให้กับทางมายองกา กำแพง คือบอกเลยว่าเกมนี้นะครับมาดริดต้องการ2ประตูขึ้นไป ถึงผมถึงบอกนะว่าเกมนี้นะครับทางมาดริดได้เล่นในบ้านก็จริงได้เปรียบมากๆนะครับลุ้นประตู2ได้นะครับแต่ต้องรอดูนะครับว่าทางยองก้าเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ด้วยความน่าจะเป็นจริงนะครับยังมองเกมในถิ่นของทางด้านเรอัลมาดริด ไม่แพ้นะครับมาดริด2ประตูขึ้นไปมองมาดริดครับ